มาวันที่ 3แม่อะไรวะ ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเห็นแม่ของฉันในฝันเมื่อ อ๋อ เราไปฆ่าใครสักคนนี่หว่า จากคลิปที่แล้ว ฉันยังสัมผัสได้ถึงปืนที่อยู่ในมือของฉัน ตอนนั้นแม่ปกป้องฉันและฉันพยายามช่วยเธอ ใช่ ฉันว่าฉันจำได้แล้ว เราฆ่าใครนี่เอง ฉันอยากจะแก้แค้นไอ้ขยะนั้นที่ทำร้ายแม่ ถ้าฉันทำแบบนั้น ใจเย็นก่อน ฉันต้องใจเย็นก่อนแล้วจะกลับไป เธอร้องไห้ทำไม อ๋อ ฉันร้องตอน กดมั่วๆไม่ได้ อย่าแม่งไปตอบมั่วซั่วอีก น้ำตาสักพักนั่นเหรอ อะไรวะ คงรู้สึกเหมือนจริงมาก ต้องเป็นความรู้สึกเหมือนมีชีวิตแน่ๆ แล้วเธอฝันแบบไหนล่ะ สั่งสอนคนเลวอยู่ อ้าว ติดลบเฉย แล้วเขาทำไม่ดีแบบไหนเหรอ ทำร้ายร่างกายใช้กำลังตบตีลูกเมีย นั่นพ่อของเธอหรือเปล่า ใช่พ่อเราแท้ๆปะวะ งั้นหรอกเหรอ แล้วเธอก็สอนบทเรียนให้กับเขา ฉันไม่มีทางเลือก ฉันต้องช่วยแม่ของฉัน แต่เธออยู่ในอันตรายสินะ ใช่ไหม เรื่องที่ดีคือเธอได้ช่วยแม่ของเธอ ฉันไม่รู้ว่านั่นเรียกว่าช่วยหรือเปล่า บางทีสิ่งที่ฉันทำอาจจะแค่ระบายความโกรธของฉันไปก็ได้ และทำให้แม่ต้องติดคุก อ๋อ แม่ติดคุกแทนเรา ได้โปรดหยุดร้องไห้เถอะ ฉันจะไม่ถามอะไรอีกแล้ว ขอโทษนะ โอ้ ฉันร้องไห้อีกแล้วเหรอ พอแล้ว พอแล้ว พอกับความฝันของเธอ ฉันก็ฝันเหมือนกัน ฉันกำลังเที่ยวสนุกอยู่กับใครบางคน เที่ยวแบบไหน ฉันเที่ยวและดื่มทั้งคืนกับเพื่อน อ๋อ สายตื๊ด เธอน่าจะได้เห็นว่าฉันพูดมาก แต่เพื่อนคนนั้นเธอนั่งและฟังอยู่สักพัก แล้วก็พูดประเด็นที่ฉันอยากจะพูดจริงๆด้วยสีหน้าเรียบเฉย และฉันก็แบบ เธอทำอะไรน่ะ เจ๋ง เยี่ยมไปเลย ในเวลาเดียวกัน นั่นแหละคือสิ่งที่ อะไรวะ มันทำอะไรของมันวะ จริงๆมันสนุกมากกว่าที่ฉันเล่าอีก ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีแน่ๆเพื่อนคนนั้นใช่ไหมล่ะ นั่นแหละที่ฉันอยากจะพูด ตอนนั้นฉันมีความสุขมากที่มีคนฟังทุกอย่างที่ฉันพูด ฉันว่านั่นทำให้ฉันไม่โกรธที่หล่อนพูดในสิ่งที่อยากจะสื่อ แต่ฉันดันพูดไม่รู้เรื่อง เราควรเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้ว อับราฮัมจะหาเราเจอถ้ายังอยู่กับที่นานเกินไป เอ้า นายฝันหรือเปล่า ฝันสิ ดูเหมือนว่าที่นี่ตั้งกฎให้ทุกคนฝัน มันเป็นฝันที่น่าอึดอัดและน่าเบื่อเสมอเลย ฝันแบบไหนกันนะ ฉันก็อยากรู้ เธอก็ด้วย เถอะนา บอกหน่อย ทำไมถึงน่าเบื่อ งั้นฉันจะเล่าให้ฟัง ในฝันฉันกำลังฝึกฝนใครสักคนอยู่ เราต้องฝึกกันอย่างเข้มงวดทุกวัน หรือฉันต้องฝึกใครคนนั้น เพื่อให้เร็วขึ้นและมีทักษะมากขึ้น เป็นครูเหรอวะ เป็นเทรนเนอร์ ใช่ ฉันบังคับให้พวกเขาฝึก มันเป็นเวลาที่เหนื่อยยากสำหรับนายด้วยหรือเปล่า ไม่ เท่าที่ฉันจำได้มันเป็นช่วงเวลาที่ดี ฉันแปลกใจที่ฉันพบว่ามันน่าสนุก แล้วทำไมมันเป็นฝันที่น่าอึดอัดล่ะ บางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้นเป็นผลจากการฝึกละมั้งฉันคิดว่า แค่พยายามนึกให้ออกว่าก็ทำให้ใจฉันสั่น ฉันคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกศิษย์นาย ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับมัน แต่ฉันกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ฉันไม่กระตือรือร้นที่จะจำเรื่องราวในส่วนนั้น นั่นไม่เหมือนนายเลย ปกตินายจะหมกมุ่นและขุดคุ้ยจนหมดเปลือก หมกมุ่นเหรอ เธอกำลังพูดอะไร การฝึกนั่นนำพาไปสิ่งที่เลวร้ายหรือเปล่า ฉันไม่แน่ใจว่าสองอย่างนั้นเชื่อมโยงกันหรือไม่ สิ่งที่ฉันอยากจะพูดคือปกตินายจะหมกมุ่นเกี่ยวกับการหาความจริง อย่างนี้นี่เอง มาคิดอีกที ใช่ จริง ๆ มันเป็นฝันที่ดี แต่บททดสอบของฉัน ความกลัว กำลังทำหน้าที่ได้เด็ดขาดจริง ๆ บททดสอบ อาโก้เพิ่งพูดว่าบททดสอบ อย่าบอกนะว่าคนที่อาโก้ต้องฆ่าคือ ฉันว่าเราควรพอแค่นี้ ฉันอยากไตร่ตรองเรื่องนี้ตามลำพัง บ้าเอ๊ย เขารู้ว่าฉันกำลังคิดอะไร ฆ่าใครวะ และอย่างที่เธอพูด ระบายมันออกมาทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย ใช่ไหมล่ะ บอกแล้วไง ฉันได้เรียนรู้อะไรที่เป็นประโยชน์จากเธอช่างเถอะ ฉันอาจไม่สังเกต เราอยู่วันที่ 3 แล้ว เธอสองคนได้คิดบ้างไหมว่าจะทำอะไรกับบททดสอบของพวกเธอ ฉันไม่มีโอกาสได้คิดอะไรเกี่ยวกับมันเลย ฉันไม่เชื่อเธอ เอ้า เมื่อตอนเช้าดูเหมือนว่าเธอจะตัดสินใจว่าคืนชีพ แต่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับบททดสอบเลย พูดมากไปแล้วฉันลืมไปว่าอาโก้เฉียบคมแค่ไหน เออ ฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันเลย เออ ขอบใจคิดดี้ งั้นอาโก้ก็จะยังไม่บอกเราว่าบททดสอบของเขาคืออะไร แต่ฉันเดาว่ามันเหมือนกับฉัน ฉันเข้าใจว่าเราทุกคนมีบททดสอบที่ยากแต่ฉันมั่นใจว่าเราต้องทำสำเร็จถ้าเราทำร่วมกันตอนอะไร อ๋อ ถ้าทำร่วมกัน แต่ในท้ายที่สุดมันก็คือบททดสอบ ก็หมายความว่าเราต้องพร้อมที่จะจบมันตามลำพังเช่นกัน เอา-3 งั้นเหรอ ยังไงฉันก็ไม่ชอบอยู่ดี แม้ว่าฉันจะชอบความเถรตรงของเธอ แต่จำไว้ว่านั่นอาจเป็นอันตรายต่อทีมเวิร์คของเรา เมื่อเธอพูดถึงมันฉันรู้สึกว่าเราต้องมาคุยกันเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทัน อุปกรณ์ของพวกเราที่ซึ่งเป็นกุญแจที่จะสำเร็จแต่ละบททดสอบของพวกเรา ฉันต้องบอกพวกเขาเกี่ยวกับเข็มทิศของฉันงั้นเหรอ ก็บอกไปดิวะ ฉันจะเริ่มก่อน ปืนลูกซองของฉันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีคนต้องการให้ทำ ถ้าเธอคิดว่ามันอันตรายสิ่งที่เธอต้องทำก็คือไม่อยากให้ฉันยิง ต่อไปตาฉัน ฉันต้องให้จดหมายที่มาจากหัวใจกับใครบางคน แต่สิ่งที่ฉันมีในกระเป๋าคือจดหมายเปล่าๆ จริงๆแล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร บ้าจริง นี่คงไม่มีทางอื่นแล้ว นี่เป็นแผนของเขามาตลอดเลยเหรอ เข็มทิศของฉัน บอกความจริงสิวะ ปิดบังทำไม เธอทำงานเมื่อมีคนตายอยู่ใกล้ๆ มันจะทำให้เราอึดอัดใจที่จะอยู่ด้วยกัน และมันจะเป็นอะไรถ้าเธอพูดอย่างซื่อสัตย์กับฉัน แต่มันไม่ยุติธรรม นายต้องบอกเหมือนกันว่าบททดสอบของนายคืออะไร ฉันขอปฏิเสธแน่ เธอกลัวฉันเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นเธอสามารถขับไล่ฉันหรือทิ้งฉันไว้ก็ได้ เข็มทิศหิวความตาย ความจริงแล้วฉันพบว่ามันยากมากที่จะเชื่อใจ ตอนนี้คงยังไม่เป็นไรเพราะฉันยังเหลือเวลาอีก4 วัน แต่พอวันสุดท้ายใกล้เข้ามาเธออาจวางแผนทำให้เราตายก็ได้ ฉันไม่มีอะไรจะพูดเพราะมันคือเรื่องจริงทั้งหมด ทำไมนายจะต้องทำตัวเย็นชาขนาดนั้นด้วย ใช่บททดสอบของคิเรนน่ากลัว แต่นายจะเหมารวมว่าเธออยากให้เป็นแบบนั้นไม่ได้นะ เข้าใจบ้างสิ นายตราหน้าคนบางคนว่าเป็นฆาตกรแบบนั้น แล้วพวกเขาจะกลายเป็นฆาตกรจริงๆ ฉันแค่พูดว่ามันอาจเป็นไปได้ งั้นเหรอ งั้นคนที่นายต้องฆ่าก็คือฉัน เฮ้ย นั่นไม่ ทำไม นายมีปืน นายไม่ได้บอกเราว่านายตามล่าใครอยู่ เฮ้ย อีนี่ ฉันไม่ควรเข้าไปขัด ฉันจะอยู่กับคิเรียว ขอบใจนะ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มกลัวเธอแล้วล่ะ ฉันลืมตัวโอเคไหม แค่อยากเตือนให้ระวังไว้ก่อนเท่านั้น ไม่นะ ฉันไม่ได้หมายความว่าจะไล่ ฉันจะอยู่กับเรา เธอจะอยู่กับเรา สายตาของเธอ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจจริงๆ ไม่ต้องย้ำ แม้ว่าเราจะมีอะไรแตกต่างกัน ฉันเชื่อว่าเราสองคนตั้งใจจะร่วมงานกันได้กัน ฉันมีข้อเสนอ เดาบางอย่างว่าให้ผลประโยชน์ได้สินะ ใช่ ฉันขอเสนอให้เราโจมตีบาลาอัม แทนที่จะมากังวลเกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวของพวกเราเอง ฉันจะไม่ปฏิเสธมัน และฉันไม่คิดว่าฮิลเด้จะสนใจ แต่มันมีความหมายยังไงกับอาโก้ ฉันเอาด้วย ขอเปลี่ยนท่านอนแป๊บนึง นอนท่านี้แล้วพูดไม่ค่อยชัด ก็ถูก เอาไอ้เหี้ยไม่ได้อ่านเลย คุณต้องการแบบนั้นเหรอ ต้องขออภัยงั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เคอะเขินจริง ฉันบอกได้จากการตอบสนองที่พิลึกของเขา มันมีบางอย่างที่เขาต้องการ แต่ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันอยู่ทีมเดียวกับอาโก้และฮิลเด้แล้ว พวกเขามีนิสัยประหลาดแต่สุดท้ายพวกเขาก็คือทีมของฉัน ขอพูดอีกครั้งนะ มันดีมากที่มีพวกเธอสองคนอยู่ด้วย ฉันก็เหมือนกัน ฉันหวังว่าเราจะเป็นทีมที่ดี จบวันที่ 3 โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปอะไรวะ อ๋อ เริ่มนึกแล้ว เรานี่มันเด็กโรคจิตป่ะวะเนี่ย สรรเสริญผู้อุปถัมภ์บอสดีใจที่ได้เจอฉัน ฉันควรจัดการแค่หนึ่งในนั้น แต่ดันฆ่าพวกมันไป10 และทำให้มันกลับมาเล่าเรื่องได้ เหตุผลจริงๆที่พวกเขาเอางานใหญ่ๆแบบนี้ให้เด็กอย่างฉันทำก็คือ พวกเขาไม่ได้สนใจว่าฉันจะทำได้หรือไม่ จะอยู่หรือตาย มันควรเป็นการโจมตีจากผู้ก่อการร้ายไม่ว่าจะระเบิดตัวเองสำเร็จหรือไม่ก็ตาม แต่การสร้างความหวาดกลัวในหมู่ศัตรูได้ แต่เขาก็ไม่ได้เลี้ยงให้ฉันดูไร้ค่าแบบนั้น และศัตรูของพวกเราที่พวกเราควรจะต้องหวาดกลัวได้ถูกกำจัดไปหมดแล้ว เราเป็นนักฆ่าเหรอวะ วันที่ 4 มโนธรรมและความสงสัย โอเค ให้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป